ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราเข้าวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องดื่มมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อไตของเราเป็นอย่างมากค่ะหลายคนอาจยังไม่ทราบว่าการดูแลไตตั้งแต่เนิ่นๆมีความสำคัญมากเพราะเมื่ออายุมากขึ้นไตของเราก็ยิ่งเสี่ยงต่อการเสื่อมสภาพส่งผลต่อสุขภาพร่างกายโดยรวมเช่นปัญหาเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือแม้กระทั่งโรคหัวใจหลายคนต้องจบลงด้วยการฟอกไตซึ่งนอกจากค่าใช้จ่ายที่สูงมากแล้วยังต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและข้อจำกัดมากมายในชีวิตอีกด้วย ดังนั้นวันนี้เราขอนำเสนอวิธีง่ายๆที่จะช่วยคุณดูแลไตด้วยเครื่องดื่มสุขภาพจากธรรมชาติที่หาดื่มง่ายทำได้เองที่บ้านเช่นน้ำแตงกวาสดและน้ำสับปะรดเครื่องดื่มเหล่านี้เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและสารอาหารที่มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบช่วยบำรุงไตอย่างอ่อนโยนและปลอดภัยนอกจากนี้เรายังมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวิธีดื่มที่ถูกต้องรวมถึงข้อควรระวังต่างๆที่ทุกท่านควรทราบก่อนที่จะนำไปใช้เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดและปลอดภัยต่อสุขภาพในระยะยาวค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพไตที่มีประสิทธิภาพและต้องการหลีกเลี่ยงการฟอกไต ในอนาคตห้ามพลาดวิดีโอนี้เด็ดขาดนะคะตามไปชมกันเลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญเพราะถ้าคุณขาดน้ำไตของคุณจะทำงานหนักขึ้นพวกมันจะขับปัสสาวะให้เข้มข้นสุดท้ายก็ได้รับความเสียหายน้ำแอปเปิลไม่ได้มีแค่น้ำเปล่าเท่านั้นยังมีสารไฟโตเคมีวิตามินซีและไฟเบอร์ชนิดเพคตินสารเหล่านี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นภัยสำคัญต่อไตสำหรับผู้ป่วยฟอกไต สารต้านอนุมูลอิสระในแอปเปิลจะช่วยลดอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ไตนอกจากนี้ไฟเบอร์ยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้นลดภาระให้ไตงานวิจัยก็รองรับสิ่งนี้มีการทดสอบน้ำแอปเปิลกับความเสี่ยงนิ่วไตผู้หญิงไทยสุขภาพดีเก้าคนดื่มวันละ สองถึงสี่ ถ้วยต่อเนื่องห้าวันผลที่ได้คือปัสสาวะของพวกเธอมีโอกาสเกิดนิ่วบางชนิดลดลง สำหรับคนไทย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องเจอกับนิ่วไตซึ่งเพิ่มความเสี่ยงฟอกไตเรื่องนี้สำคัญมากแต่อย่าดื่มมากเกินไปพอดีคือดีที่สุดน้ำผลไม้สำเร็จรูปมักมีน้ำตาลเพิ่มซึ่งอาจทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งอันตรายกับผู้ป่วยเบาหวานหรือคนที่มีแนวโน้มเป็นเบาหวานควรคั้นน้ำสดดื่มเองใช้แอปเปิลออร์แกนิกหากเป็นไปได้ ดื่มตอนเช้าขณะท้องว่างเพื่อดูดซึมสารอาหารสูงสุดถ้าอยากปกป้องไตเพิ่มลองน้ำส้มสายชูหมัก จากแอปเปิล เอ ซี วี หมักจากแอปเปิลยีสต์และน้ำตาลช่วยลดความเครียดออกซิเดชันปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดและมีหลักฐานว่าช่วยลดนิ่วที่มีอยู่แล้วเลือกแบรนด์คุณภาพดีและออร์แกนิก ผสม หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ สิบห้าถึงสามสิบ มลกับน้ำเปล่าทุกวันค่อยๆเริ่มดูการตอบสนองของร่างกายถ้าคุณมีเวลาน้อยเตรียมขวดน้ำไว้ล่วงหน้าใส่น้ำ เอ ซี วี แอปเปิลหั่นและใบสะระแหน่ตอนเช้าก็พร้อมดื่มช่วยปกป้องไตนิสัยง่ายๆนี้อาจช่วยให้คุณไม่ต้องฟอกไต น้ำแครนเบอรี่แครนเบอรี่ปลูกบนไม้พุ่มเขียวชอุ่มในอเมริกาเหนือผลสีแดงสดนี้มีสารที่ไตต้องการกรดซาลิไซลิกกรดควินิกโพรไซยานิดินไม่ใช่แค่ชื่อแปลกๆแต่คือผู้พิทักษ์ไตสารเหล่านี้มีฤทธิ์ต้านการอักเสบลดปัญหาการอักเสบเรื้อรังซึ่งพบในโรคไต น้ำแครนเบอร์รี่ยังช่วยลดความเสี่ยงฟอกไตในหลายทางอันดับแรกคือต่อสู้การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ยู ที ไอ ถ้า ยู ที ไอ ลามถึงไตอาจทำลายถาวรทุกครั้งที่ไตติดเชื้อจะเกิดรอยแผลและประสิทธิภาพลดลงฟอกไตเข้าใกล้ขึ้นโพรไซยานิดินในแครนเบอร์รี่จะป้องกันแบคทีเรียเกาะผนังทางเดินปัสสาวะลดการติดเชื้อก่อนจะเกิดขึ้น แต่น้ำแครนเบอร์รี่มีมากกว่านั้นมันช่วยลดความดันโลหิตซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการทำลายไตถ้าความดันสูงทำลายเส้นเลือดเล็กๆในไตการกรองจะเสียของเสียสะสมเสี่ยงฟอกไตมากขึ้น การดื่มแครนเบอร์รี่เป็นประจำช่วยควบคุมความดันโลหิตแต่อย่าลืมสมดุลน้ำแครนเบอร์รี่ป้องกันนิ่วบางชนิดรูใช้แต่เพิ่มความเสี่ยงนิ่วชนิดอื่น ออกซาเลตและกรดยูริก ดังนั้นต้องดื่มแต่พอดีวันละ หนึ่งสองศูนย์ สองสี่ศูนย์ มลก็เพียงพอเพื่อสุขภาพไตควรเลือกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมน้ำตาล หลีกเลี่ยงแครนเบอร์รี่ค็อกเทลเพราะมีแต่น้ำตาลรสเปรี้ยวจัดก็เติมน้ำเปล่าหรือใส่สะระแหน่หรือสมุนไพรเพิ่มรสโดยไม่เพิ่มน้ำตาลใครมีประวัติติดเชื้อหรือเป็นนิ่วบ่อยลองดื่มเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วเหมือนเกราะป้องกันทั้งวัน ข้อควรระวังแครนเบอร์รี่อาจมีปฏิกิริยากับยาบางชนิดซึ่งไม่เหมาะกับผู้ที่เสี่ยงฟอกไต หากคุณกินยาละลายลิ่มเลือดเช่นวาฟารินควรปรึกษาแพทย์ก่อนหากคุณชอบเนื้อหานี้กดถูกใจให้รู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้และอยากให้เราทำเนื้อหาแบบนี้ต่อ น้ำบีทรูทความลับของน้ำบีทรูทอยู่ที่ไนเตรตอนินทรีย์สารนี้ควบคุมความดันโลหิตศัตรูอันดับหนึ่งของไตไนเตรตจากบีทรูทช่วยขยายหลอดเลือดทำให้ไหลเวียนดีลดความดันบนโครงสร้างไตที่เปราะบาง มีการทดลองน้ำบีทรูทกับความดันโลหิตในผู้ป่วยไต หกสิบ คนผลออกมาชัดเจน น้ำบีทรูทช่วยลดความดันโดยปรับหลอดเลือดให้ทำงานดีขึ้นสำหรับคนที่เสี่ยงไตวายนี่คือข่าวดีสุดๆทำน้ำบีทรูทเองง่ายมากหั่นบีทรูทเป็นชิ้นแล้วคั้นน้ำ ถ้าไม่มีเครื่องคั้นก็ใช้เครื่องปั่นเติมน้ำแล้วกรองถ้าอยากอร่อยเติมขิงหรือแอปเปิลถ้ารสชาติพื้นดินแรงไปเติมน้ำแอปเปิลหรือน้ำมะนาวเวลาดื่มที่ดีที่สุดคือเช้าก่อนอาหาร สามสิบ นาทีหรือเป็นเครื่องดื่มบ่ายก็ได้วันละหนึ่งแก้ว หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ มล กำลังดี ถ้าดื่มทุกวันไม่ได้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ยังดีแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยฟอกไตควบคุมปริมาณน้ำดื่มแค่ หกสิบ มลผสมในน้ำที่อนุญาตก็พอไนเตรต ยังทำงานแม้ปริมาณน้อยมีเคล็ดลับคู่อาหารกินบีทรูทกับนม การจับคู่กันจะช่วยดูดซึมสารบางอย่างลองกินบีทรูทกับคอตเทจชีสใส่เฟต้าชีส ในสลัดผักโขมกับบีทรูท หรือกินแซนด์วิชชนมาชีสกับน้ำบีทรูทคำเตือนสำหรับคนที่มีประวัตินิ่วบีทรูทมีออกซาเลตกับพิวรีนอาจกระตุ้นนิ่วในคนที่เสี่ยงถ้าเห็นปัสสาวะสีแดงหลังดื่มอย่าตกใจ มันไม่ใช่เลือดแต่เป็นสีธรรมชาติของบีทรูทไตของคุณปลอดภัยเป็นแค่บิชริอะ น้ำมะนาวน้ำมะนาวรสเปรี้ยวสดชื่นขึ้นชื่อเรื่องล้างไตดื่มน้ำมะนาวอุ่นตอนเช้าเหมือนส่งทีมทำความสะอาดไปช่วยไตกรองของเสีย สรุปแล้วน้ำมะนาวมีกรดซิตริกกับไฮดรอกซีซิเตรต เอช ซี เอ ซึ่งป้องกันนิ่วไตได้ดีสารเหล่านี้ขัดขวางการก่อตัวของแร่ธาตุกับนิ่วเดิมและป้องกันนิ่วใหม่ซึ่งสำคัญมากเพราะคนไทยหนึ่งในสิบจะเป็นนิ่วไตสักครั้งความเจ็บปวดเหมือนคลอดลูก ความเสียหายที่เกิดกับไตอาจถาวรนิ่วสามารถอุดตัน ทางเดินปัสสาวะและกระตุ้นการอักเสบงานวิจัยชี้ว่าดื่มน้ำมะนาวครึ่งถ้วยผสมกับน้ำวันละหนึ่งครั้งหรือคั้นน้ำมะนาวสองลูกจะเพิ่มระดับซิเตรต ในปัสสาวะและลดโอกาสนิ่วในการศึกษาผู้ป่วยนิ่วแคลเซียมออกซาเลตสองร้อยสามคนครึ่งหนึ่งได้ดื่มน้ำมะนาววันละสอง ครั้ง สองปีถัดมากลุ่มที่ดื่มน้ำมะนาวนิ่วเกิดซ้ำน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ดื่มใช้น้ำมะนาวง่ายมากเริ่มเช้าด้วยน้ำอุ่นกับน้ำมะนาวครึ่งลูกดื่มขณะท้องว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนอาหารเช้านิสัยนี้ดีต่อไตตับและระบบย่อยอาหารใครไม่ชอบเปรี้ยวเติมน้ำผึ้งหรือสะระแหน่ได้ หากคุณเป็นกรดไหลย้อนหรือมีระบบย่อยอาหารไวแนะนำให้เจียน้ำมะนาวด้วยน้ำเปล่ามากขึ้นหรือดื่ม หลังจากรับประทานของว่างเบาๆเสมอเลือกใช้มะนาวสดหลีกเลี่ยงน้ำมะนาวบรรจุขวดที่มีสารกันเสียและน้ำตาลเพิ่มใช้หลอดในการดื่มเพื่อปกป้องเคลือบฟันหรือบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าหลังดื่มสำหรับผู้ป่วยล้างไตน้ำมะนาวกลับยิ่งมีประโยชน์ขึ้นอีก ผู้ที่อยู่ระหว่างการฟอกไตมักมีปัญหาท้องผูกจากยาการจำกัดอาหารและปริมาณน้ำดื่มน้ำมะนาวช่วยกระตุ้นเอนไซม์ย่อยอาหารบรรเทาได้อย่างอ่อนโยนโดยไม่ต้องใช้ยาถ่ายแรงๆความสม่ำเสมอสำคัญกว่าปริมาณดื่มวันละนิดเป็นประจำจะดีกว่าดื่มเยอะๆบ้างครั้งทำให้เป็นกิจวัตรยามเช้าเหมือนแปรงฟันแล้วเก้าอี้ล้างไตนั้นอาจจะว่างเสมอ น้ำมะนาวเขียวสกัดจากผลมะนาวเขียวไม่ใช่แค่ช่วยเพิ่มรสชาติแต่ยังดีต่อสุขภาพไตเช่นเดียวกับมะนาวเหลืองมะนาวเขียวอุดมด้วยซิเตรต นักสู้โรคนิ่วในไตที่ทรงพลังซิเตรตทำงานหลายทางเพิ่มระดับซิเตรตในปัสสาวะจับกับผลึกแคลเซียมออกซาเลตป้องกันไม่ให้ก่อตัวและเกาะกัน หากไม่มีการป้องกันนิ่วก็จะก่อตัวงานวิจัยยืนยันประโยชน์ของมะนาวเขียวฐานข้อมูลคอเครนซึ่งเป็นมาตรฐานสูงของวงการแพทย์ระบุว่าซิเตรต ช่วยลดขนาดนิ่วได้จริงสำหรับผู้ที่มีนิ่วซ้ำซากนี่อาจช่วยหยุดความเสียหายที่นำไปสู่การล้างไต สำหรับผู้ที่ล้างไตอยู่แล้วน้ำมะนาวเขียวยังมีข้อดีเพิ่มเติมมันให้วิตามินซีโพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์โดยไม่มีโพแทสเซียมสูงซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้ป่วยล้างไตเพราะผลไม้หลายชนิดห้ามกินเพราะโพแทสเซียมสูงแต่น้ำมะนาวเขียวให้ภูมิคุ้มกันโดยไม่เสี่ยงใช้ก็ง่าย ทำน้ำมะนาวเขียวโดยผสมน้ำมะนาวเขียวกับน้ำเปล่า และน้ำตาลเล็กน้อยใส่มะนาวในสลัดหมักเนื้อหรือราดบนอาหารทะเลมะนาวเขียวขนาดกลางหนึ่งผลต่อวันก็เพียงพอสำหรับวิตามินซีและสารบำรุงไตหากคุณไม่ชอบความเปรี้ยวผสมน้ำมะนาวเขียวกับน้ำมะพร้าวช่วยลดความเปรี้ยวพร้อมเติมอิเล็กโทรไลต์จากน้ำมะพร้าว ลองสูตรนี้น้ำมะนาวเขียวหนึ่งผลน้ำมะพร้าวไม่หวานสองร้อยมลใบสะระแหน่หรือขิงหั่นเพิ่มรสสำหรับผู้ป่วยล้างไตที่จำกัดน้ำดื่มต้องวางแผนดีๆอย่าใช้น้ำไปเปล่าประโยชน์เติมน้ำมะนาวเขียวเข้มข้นลงในน้ำที่ได้รับอนุญาตคุณจะได้ประโยชน์โดยไม่เกินข้อจำกัดที่อาจทำให้หัวใจล้าในระหว่างรอบล้างไต อยากรู้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไหม เราแนบลิงก์งานวิจัยทั้งหมดไว้ใต้คลิปแล้ว น้ำขึ้นฉ่ายไม่ใช่แค่กระแสแฟชั่นสำหรับไตของคุณอาจเป็นเส้นแบ่งระหว่างสุขภาพกับการล้างไตความดันโลหิตสูงยังคงเป็นสาเหตุอันดับสองของไตวายทั่วโลก เมื่อความดันสูงอยู่นานหลอดเลือดเล็กๆในไตจะเสียหายจนนำไปสู่การล้างไตน้ำขึ้นฉ่ายช่วยตัดวงจรนี้ มันลดความดันได้ตามธรรมชาติลดคอเลสเตอรอล ช่วยสนับสนุนการทำงานของไตโดยไม่ต้องพึ่งยาพลังของมันมาจากฟลาโวนอยด์ชื่อว่าเอพิเจนิน งานวิจัยพบว่าสารนี้ป้องกันความเสียหายของไตโดยตรงปกป้องเซลล์จากการบาดเจ็บ และลดการอักเสบแม้น้ำขึ้นฉ่ายจะเป็นที่นิยมแต่งานวิจัยในคนเกี่ยวกับการล้างไตยังมีไม่มากอย่างไรก็ตามการใส่น้ำขึ้นฉ่ายในอาหารสำหรับไตเป็นทางเลือกที่ดีเพราะมีโพแทสเซียมต่ำแต่สารอาหารสูง ทำน้ำขึ้นฉ่ายเองได้ง่ายๆหั่นต้นขึ้นฉ่ายเป็นชิ้นเล็กๆปั่นกับน้ำเปล่าจนเนียนแล้วกรองดื่มทันทีเพื่อคงคุณค่าเติมขิงแตงกวาใบสะระแหน่หรือน้ำมะนาวเพื่อความหลากหลายหากไม่ชอบรสของขึ้นฉ่ายลองผสมครึ่งแก้วกับน้ำแอปเปิ้ลหรือน้ำแตงกวา ความหวานหรือความสดชื่นจะกลบรสเข้มของขึ้นฉ่ายแต่ยังคงคุณประโยชน์อีกตัวเลือกคือเติมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชากับน้ำมะนาวเล็กน้อยลงในน้ำขึ้นฉ่ายล้วนๆทำให้รสกลมกล่อมขึ้นดื่มตอนท้องว่างช่วยดูดซึมได้ดีปริมาณที่แนะนำคือ สองพัน สามพัน มลต่อวัน หากคุณเพิ่งเริ่มดื่มให้เริ่มที่หนึ่งร้อยมลแล้ว ค่อยๆเพิ่มเมื่อร่างกายปรับตัวได้โปรดทราบว่า หากคุณใช้ยาละลายลิ่มเลือดน้ำขึ้นฉ่ายอาจไม่เหมาะเพราะมีวิตามินเคที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่ม แตงกวามีน้ำถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลนี้สำคัญเพราะภาวะขาดน้ำ จะเร่งความเสียหายของไตและนำไปสู่การล้างไตน้ำแตงกวาช่วยต่อต้านภัยเงียบนี้ได้ตามธรรมชาติมันช่วยเติมน้ำให้เซลล์สนับสนุนการกรองและช่วยให้ไตทำงานได้แม้จะอ่อนแอลงกล่าวง่ายๆแตงกวาเต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระ สารอาหารเหล่านี้ช่วยขจัดสารพิษปกป้องเซลล์จากความเสียหายและรักษาความสมดุลภายในน้ำแตงกวาทำงานเหมือนไม้กวาดอ่อนๆกวาดของเสียออกจากร่างกายก่อนจะทำร้ายไตหากคุณมีนิ่วในไตน้ำแตงกวาจะช่วยละลายนิ่วด้วยปริมาณน้ำ และสารธรรมชาติการดื่มเป็นประจำจะลดโอกาสเกิดนิ่วใหม่ช่วยให้คุณไม่ต้องเจอชะตาไตวาย นอกจากนี้เมล็ดแตงกวายังมีฤทธิ์เย็นและช่วยป้องกันอาการท้องผูกทำให้ลำไส้และไตของคุณแข็งแรงการทำน้ำแตงกวาทำได้ง่ายล้างแตงกวาขนาดกลางหนึ่ง สองลูกถ้าเป็นออร์แกนิก ให้คงเปลือกไว้เพราะมีสารอาหารสูงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่เครื่องปั่นเติมน้ำนิดหน่อยเติมขิงใบสะระแหน่หรือมะนาวเพิ่มรสชาติก็ได้ ถ้าน้ำแตงกวารสจืดไปลองผสมกับแอปเปิลหรือเบอร์รี่ให้หวานโดยไม่ใส่น้ำตาลอีกวิธีหนึ่งคือแตงกวากับมะนาวและผักชีทำเป็นเครื่องดื่มสดชื่นเสริมสุขภาพไตและรสจัดสำหรับผู้ป่วยฟอกไตที่จำกัดน้ำดื่มน้ำแตงกวาเหมาะเพราะมีน้ำสูงและแร่ธาตุต่ำปลอดภัยกว่าน้ำผลไม้หลายชนิด น้ำแตงกวาช่วยเติมน้ำโดยไม่เพิ่มอิเล็กโทรไลต์ที่ต้องฟอกออกไม่หนักท้องเก็บน้ำแตงกวาไว้ในขวดแก้วแช่ตู้เย็นและดื่ม ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อคุณค่าสูงสุดสารอาหารจะเสื่อมอย่างรวดเร็วหลังปั่นควรดื่มสดใหม่ดีที่สุด ถ้าทำเยอะเก็บในถาดน้ำแข็งจะได้ก้อนน้ำแตงกวาแช่ในน้ำเปล่าตลอดวันเหมาะกับหน้าร้อนในไทยหนึ่งน้ำสับปะรดน้ำสับปะรดทำจากผลสับปะรดก้านและรากจุดเด่นคือเอนไซม์โบรมีเลนที่ทำให้น้ำสับปะรดต่างจากผลไม้อื่น โบรมีเลนใช้หมักเนื้อให้นุ่มแต่เมื่ออยู่ในร่างกายจะช่วยต้านอักเสบลดปวดบำรุงหัวใจและเสริมภูมิคุ้มกันคุณสมบัติเหล่านี้ช่วยถนอมไตและลดความเสี่ยงต้องฟอกไตผู้ป่วยไตมีศัตรูร่วมคือภาวะอักเสบเรื้อรัง อาการนี้จะเร่งให้โรคแย่ลงและชีวิตแย่ลงโบรมีเลนเลือกกำจัดสารอักเสบลดการระคายเคืองในเนื้อไตเสริมสุขภาพโดยไม่ต้องใช้ยาต้านอักเสบที่มีผลข้างเคียงมีงานวิจัยยืนยันว่าโบรมีเลนช่วยลดปวดและอักเสบได้จริง นอกจากนี้สับปะรดยังมีวิตามินซีแมงกานีสและใยอาหารและโพแทสเซียมต่ำกว่าผลไม้หลายชนิดซึ่งสำคัญมากเมื่อไตเสื่อมเพราะร่างกายควบคุมโพแทสเซียมไม่ได้น้ำสับปะรดจึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาไตให้สารอาหารแต่ไม่เพิ่มโพแทสเซียม วิธีทำน้ำสับปะรดสดหั่นสับปะรดสุกขนาดกลางเป็นชิ้นประมาณสองถ้วยปั่นจนเนียนเติมน้ำหากจำเป็นเสริมประโยชน์ด้วยขิงสดหรือสะระแหน่ปริมาณที่เหมาะสมคือ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ มลต่อวันดื่มตอนเช้าหรือกลางวันกังวลเรื่องน้ำตาลไหมเจือจางด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำแตงกวาหรือนำสับปะรดแช่แข็งปั่นกับน้ำมะพร้าวเป็นสมูทตี้ อีกสูตรคือน้ำสับปะรดกับมะนาวและขมิ้นชันเพิ่มคุณสมบัติต้านอักเสบสูตรเหล่านี้ได้ประโยชน์โดยคำนึงถึงสุขภาพแต่ละคนข้อควรระวังคือโบรมีเลนมากเกินอาจทำให้เลือดบางใครที่กินยาต้านการแข็งตัวของเลือดหรือเตรียมผ่าตัดควรปรึกษาแพทย์ก่อน ดีท็อกไตข้อควรระวังการดีท็อกไตอาจฟังดูมหัศจรรย์แต่ต้องทำอย่างระมัดระวังหากทำผิดอาจทำให้ต้องฟอกไตเร็วขึ้นที่จริงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เรื่องการดีท็อกไตมีน้อยที่น่ากังวลคือการดีท็อกอาจปลอดภัยสำหรับไตปกติแต่เสี่ยงกับผู้มีปัญหาไต บางโปรแกรมดีท็อกรวมถึงการล้างลำไส้ด้วยอาจทำให้เกิดภาวะฟอสเฟต ในเลือดสูงอันตรายในผู้ป่วยไตภาวะนี้อาจถึงแก่ชีวิตได้การอดอาหารหรือจำกัดแคลอรี่มากไปก็เสี่ยงเช่นกัน อาการเช่นปวดศีรษะอ่อนเพลียเวียนศีรษะร้ายแรงกว่านั้นคือเสียสมดุลอิเล็กโทรไลต์และขาดน้ำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อาการเล็กน้อยแต่เป็นภัยโดยตรงกับไตที่อ่อนแอก่อนดีท็อกไตควรปรึกษาแพทย์ไม่ใช่เรื่องเลือกแต่จำเป็นแพทย์จะประเมินความเสี่ยงแต่ละคน บางคนเสี่ยงกับการเปลี่ยนแปลงอิเล็กโทรไลต์หรือขาดน้ำมากกว่าการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะมั่นใจว่าปลอดภัยและได้ผลหากเป็นโรคไตให้เลือกควบคุมอาหารแทนดีท็อกเช่นอาหารสำหรับไตที่จำกัดโปรตีนโซเดียมโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสที่สะสมเมื่อไตขับออกไม่ได้ อีกทางเลือกที่ได้รับการวิจัยคืออาหาร แดช Dietary Approaches to Stop Hypertension เน้นผักผลไม้ธัญพืชและโปรตีนไขมันต่ำจำกัดโซเดียมมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย แนะนำ แดช เพื่อชะลอโรคไตหลักสำคัญคือความพอดีไม่ใช่สุดโต่งการดูแลแบบค่อยเป็นค่อยไปยั่งยืนกว่าดีท็อกแรง ฮ่าฮ่า การดื่มน้ำและโภชนาการที่สมดุลช่วยบำรุงไตโดยไม่เสี่ยงอันตรายหากฟอกไตอยู่การควบคุมอาหารสำคัญยิ่งขึ้นเครื่องดื่มที่กล่าวมาอาจช่วยได้แต่ปริมาณเวลาและส่วนประกอบต้องเหมาะสมกับแผนการรักษาของแต่ละคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบวิดีโอนี้กับช่องฉลาดในวัยชราหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจใหม่ๆในการดูแลสุขภาพไตของตัวเองนะคะวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องดื่มธรรมชาติที่ช่วยบำรุงและปกป้องไตไม่ว่าจะเป็นน้ำแตงกวาน้ำสับปะรดหรือสูตรเครื่องดื่มต่างๆที่ทั้งอร่อยสดชื่นและดีต่อสุขภาพที่สำคัญเรายังได้พูดถึงวิธีการดื่มที่ถูกต้องรวมถึงข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีปัญหาไตหรืออยู่ระหว่างฟอกไต สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใส่ใจและดูแลตัวเองในทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกรับประทานอาหารการออกกำลังกายหรือการเลือกเครื่องดื่ม ที่มีประโยชน์เราเชื่อว่าเคล็ดลับเล็กๆเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีสุขภาพดีและไกลโรคไตได้ในระยะยาวค่ะ หลังจากที่ได้รับชมวิดีโอนี้แล้วทุกท่านได้เรียนรู้อะไรบ้างคะขอเชิญคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะว่าสิ่งใดที่คุณจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือเทคนิคไหนที่คุณอยากลองเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ทีมงานอยากรู้ความคิดเห็นและประสบการณ์ของทุกท่านมากๆเลยนะคะ และถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆสำหรับผู้สูงวัยแบบนี้ในทุกสัปดาห์ค่ะขอบคุณและพบกันใหม่ ในวิดีโอต่อไปค่ะ